ไปข้างออกมาวันนี้เลือดว่าแตก จนว่าอันเอา
ฮะ
โอ้ไม่ถืออะไร
ครับไม่เราผู้ขับก็ว่าอยู่ไม่รู้รถเหยียบอะไรเลย โอ้ย2 ปี
บ้านนาดอนค่ะ แต่จะหาทีม
เอาเบอร์โทรพ่อแหนงไว้เนี่ย เด็กมัน มาเองแล้วก็ล้อหน้ามันไม่ได้เหยียบคอหรอกมันเฉียดใต้คาง
เห็นกับตาเลยป่ะ
ครับผม
เด็กมันวิ่งเล่นแถวนี้ป่ะพ่อ
ครับผม ปลายคางแล้วก็ลากล้อตรงนี้เลย ที่เหยียบครับผม
จะมาติดตั้งอินเทอร์เน็ตอยู่ หมู่บ้านนะครับ พอดีผมจอดรถให้พี่ผมลง แล้วก็ผมกำลังจะออกตัวไปกลับรถอยู่ในสนามบอลครับ ผมมองไม่เห็นเด็กครับ